ดิฉันนางสาวนฤพัฒน์ นันตสุขทำหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่พิธีมอบถ้วยรางวัลรายการเยาวชนนานาชาติ ITF World Junior J5 บัดนี้ได้ถึงเวลาสมควรแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณคณิษฐาศรีตะวันค่ะ กรรมการบริหารสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์บนเวทีค่ะ เพื่อเป็นเกียรติมอบ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับรองแชมป์ด้วยนะคะ หญิงเดี่ยวสัปดาห์นี้ค่ะ และขอแสดงความยินดีนะค่ะ ค่ะ
ก็ขอขอบคุณ Lawn Tennis สมาคมแห่งประเทศไทยค่ะ ขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่น ขอบคุณกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติและการกีฬาแห่งประเทศไทย ขอบคุณปตท PTT ค่ะ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์เฮฟแล้วก็โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี แล้วก็สปอนเซอร์อาเทนโก้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณโค้ชพี่โอ พี่ไก่และทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ และขอแสดงความ With the Board of Directors of the Lawn Tennis Association of Thailand และลำดับถัดไปนะคะ ขอเชิญคณะผู้ตัดสินนะคะ แล้วก็บอลบอยถ่ายภาพร่วมกับนักกีฬาด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะวันนี้ค่ะก็เป็นวันสุดท้ายนะคะ ในการแข่งขันรายการสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะคะสำหรับรายการ ITF World Junior J5 นะคะ